รับสมัครชายไทยไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นฝึกครบ สาม ปีมีเงินแสนกลับบ้านสวัสดิการดีมาก กรมการจัดหางานของไทยร่วมกับองค์กร ไอ เอ็ม Japan ของญี่ปุ่นนะครับ รับสมัครชายไทยไปฝึกงานที่ญี่ปุ่น ตำแหน่งผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิค ประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตและงานก่อสร้าง อาทิงานหล่อแบบกลึง ขึ้นรูปชุบ เชื่อมโลหะ ประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ บำรุงรักษาเครื่องจักร บำรุงรักษารถยนต์ แปรรูปอาหาร ก่อสร้างแบบหล่อ ก่อสร้างโครงเหล็ก เดินท่อเป็นต้นนะครับ โดยเปิดรับสมัครชายไทยอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปี จบชั้นม หก หรือปวช หรือปวส หรือปริญญาตรี ไม่จำกัดสาขาวิชาสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร สุขภาพแข็งแรงพ้นภาระทางทหาร ไม่มีรอยสักบนร่างกาย ไม่มีประวัติอาชญากรรมนะครับ ไม่เคยทำผิดกฎหมายของทางญี่ปุ่นนะครับ โดยเปิดรับสมัครวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ สมัครได้ทางเว็บของกรมการจัดหางาน โดยผู้ผ่านการคัดเลือกนะครับ จะได้ไปฝึกงานที่ญี่ปุ่น ฟรีค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับเมื่อฝึกครบ สาม ปี โดยผู้ผ่านการคัดเลือกเดือนแรกจะได้รับเบี้ยเลี้ยงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ฟรีค่าที่พักค่าน้ำ เดือนที่สองถึงเดือนที่สามสิบหก จะได้ค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายญี่ปุ่นกำหนด และเมื่อสำเร็จการฝึกครบ สาม ปีจะได้รับประกาศนียบัตรรับรองการฝึกงานทางเทคนิค และเงินสนับสนุนการประกอบอาชีพจำนวนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ เพื่อเป็นเงินทุนในการกลับมาประกอบอาชีพนะครับ ผู้ที่สนใจก็สามารถสมัครได้ทางเว็บของกรมการจัดหางานนะครับ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ แล้วก็จะมีการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายและประเมินภาษาญี่ปุ่นตามขั้นตอนต่อไปนะครับ หรือจะโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สอง แปด หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะครับ สายด่วน หนึ่ง หก เก้า สี่ กรมการจัดหางานครับ